สวัสดีค่ะ วันนี้ป้าแต้จะชวนทุกคนมารู้จักไม้อีกชนิดหนึ่งค่ะ ไม้ชนิดนี้นะคะมีชื่อว่า ว่านนางพิมพ์หรือบอนนางพิมพ์นะคะ เป็น ว่านป่านะคะ แล้วก็จัดว่าเป็นโคโลคาเซียชนิดหนึ่งนะคะ แต่เป็นโคโลคาเซียที่มีลักษณะใบเล็กน่ารักนะคะ มา ดูลักษณะของเขากันเลยนะคะ มาดูที่ใบกันก่อนค่ะ นี่นะคะ ลักษณะใบของเขานะคะ ก็จะมีตรงนี้นะคะ สะดือของเขาก็จะมีจุดขาวๆเล็กๆนะคะ กระดูกของเขาก็จะเป็นสีเขียว สีเขียวอ่อนนะคะ ดูอีกใบหนึ่งนะคะ นี่นะคะ สะดือของเขาก็จะมีจุดสีขาวเล็กๆ กระดูกของเขาก็สีเขียวอ่อน อันนี้ป้าแต้เลี้ยงแบบ เจอแสงแดด 50% นะคะ เขาก็เลย ใบของเขาก็เลยจะมีออกสีดำสลับกันเป็นช่องๆนะคะ นี่นะคะ ถ้าเขาไม่ค่อยได้เจอแสงแดดนะคะ ใบของเขาก็จะออกสีเขียวนะคะ ไม่ค่อยออกสีดำนะคะ ลักษณะลำต้นของเขานะคะ ลำต้นของเขาลักษณะออกสีเขียว มีจุดๆตามลำต้นเลยค่ะ ต้นนี้นะคะสูงประมาณ 20 เซนติเมตรนะคะ เขาสามารถสูงได้ถึง 30 เซนติเมตรนะคะ แต่ต้นนี้ป้าแต้เลี้ยงได้สักประมาณ 1 เดือนนะคะ ก็เลยสูงได้แค่ 20 เซนอยู่เลยนะคะ เป็นบอนคาโลคาเซียที่มีลักษณะใบเล็ก น่ารักนะคะ การเลี้ยงเขานะคะ ก็สามารถ เลี้ยงเขาได้ทั้งบนดินธรรมดา และก็เลี้ยงได้แบบแช่น้ำนะคะ ถ้าแบบแช่น้ำนะคะ เขาก็จะ มีไหลแทงออกมานะคะ เหมือนตระกูลโคโลคาเซียชนิดอื่นทั่วๆไปค่ะ แต่ต้นนี้ป้าแต้ยังเลี้ยงแบบบนดินอยู่ก็เลยยังไม่มีไหลแทงเลยนะคะ นางพิมพ์นะคะ เป็น บอนป่า เป็นโคโลคาเซียที่ มีลักษณะเล็กค่ะ น่ารักน่าสะสมไว้นะคะ เป็นพืชมงคลอีกชนิดหนึ่งนะคะ ที่มีไว้ประดับบ้าน เสริมบารมี โบราณเชื่อว่าถ้ามีไว้ก็ป้องกันศัตรูร้ายนะคะ นี่นะคะ ลักษณะของเขา เขาสามารถแตกต้นเป็นฟอร์มกอได้ใหญ่กว่านี้นะคะเพื่อนๆ นะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจนะคะ ติดต่อป้าแต้มาได้นะคะ ราคานะคะ ตอนนี้เริ่มขยับแล้วนะคะ ตอนนี้ราคา ตอนนี้ป้าแต้เปิดที่200 บาทนะคะ เพื่อนๆคนไหนสนใจสามารถคอมเมนต์หลังไมค์ติดต่อป้าแต้ได้ค่ะ โอเคค่ะ พามารู้จัก บอนว่านางพิมพ์กันเป็นที่รู้จักกันแล้วนะคะ คลิปนี้นะคะป้าแต้ขอลาไปก่อนค่ะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ